بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته กลับมาสู่การเรียนรู้การอ่านอัลกุรอานในหนังสืออัลกุรอานญุซอฺอัมมานะครับ ฉบับที่เราคุ้นเคยกัน ครั้งที่แล้วเราจบกันที่ประโยคอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรอญีม นะครับ ประโยคนี้จะเป็นประโยคที่มีความสำคัญมากนะครับ เพราะนบีได้สั่งใช้ให้เราเนี่ยได้ทำการขอความคุ้มครอง จากอัลลอฮ์เนี่ยให้พ้นจากมารและชัยฏอนซะก่อน ประโยคนี้จึงมีความสำคัญสำหรับคนที่กำลังจะอ่านอัลกุรอานนะครับ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรอญีม นะครับทบทวนก่อนนะก่อนที่จะเข้าสู่ซูเราะฮฺอัลฟาติฮะฮ์ อะลิฟอาอา อินอูวาวอูซานอูซูอาอูซู บาอีลามบิลลามอาลาฮาอีฮีบิลลาฮิมีมอีมีนูนอาชินนัชชินอายาชัยตออาตอ มีนัชชัยตอ นูนอีรอนิร รออารอยิมอียาจีมีมอีมี นิรรอจีมี เมื่ออ่านหยุดนะครับเอามีมตัวสุดท้ายนี้มารวมกับยีเป็นรอยีมนะครับปรับจากสองฮะละกะก็คือยีมีเป็นยีมนะครับอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรอญีม อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรอญีม เมื่อเราขอความคุ้มครองแล้วก็เข้าสู่การอ่านอัลกุรอานได้จริงเลยนะครับ ซูเราะห์แรกที่เราจะเรียนกันนะครับของเล่มนี้ก็คือซูเราะฮฺอัลฟาติฮะห์นะครับ หรือซูเราะฮฺอัลฮัมที่เราคุ้นเคยกัน สังเกตจากด้านข้างเนี่ยนะขยุกขยุกขยุกเนี่ยเขาเขียนว่า ซูเราะฮฺอัลฟาติฮะห์มักกียะห์นะครับเขาบอกว่าซูเราะห์เนี่ยซูเราะห์ชื่อซูเราะฮฺอัลฟาติฮะห์ถูกประทานก่อนการอพยพจึงเรียกว่ามักกียะห์นะครับเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆฝั่งนี้ก็เป็นการบอกจำนวนอายะห์นะครับว่ามีทั้งหมด7อายะห์ นะครับเอามาเข้าสู่การอ่านของเรานะประโยคแรกนะครับสะกดดูนะบาอีซีนบิสมีมอีลามมิลลามอาลาฮาอีรอฮิร รออาฮารอ มีมอามานูนอีรอนิรรออารอฮาอียาฮีมีมอีมี บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมี เมื่ออ่านหยุดอักษรสุดท้ายที่ไม่มีตัวสะกดอย่างเช่นตรงเนี้ยมีมอีมีไม่มีตัวสะกดจะต้องจับรวมไปกับพยางค์รองสุดท้ายให้ได้นะครับพยางค์รองสุดท้ายก็คือฮีพยางค์สุดท้ายคือมีนะครับเอาอักษรมีมไปรวมกับฮีผลลัพธ์ก็คือรอฮีม รอฮีมนะครับต้องอ่านหน่วง นะครับอ่านได้ตั้งแต่3ถึง5ฮะเราะกัตเลยนะครับ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ใครจะอ่านยาวแค่ไหนก็ได้นะครับ อายะต่อมานะครับสังเกตดีนะนี่อักษรอาลิฟ ลามฮามีม ดาลเอาแค่นี้ก่อนนะสะกดว่าอาลิฟอาลามอัล ฮาอามีมฮัม ดาลอูดู อัลฮัมดู อัลฮัมดู ลามอีลามลิล ลามอาลานี่สังเกตนะนี่ไม่ใช่สระอานะครับเป็นสระอานะครับลามอาลาฮาอีฮีลิลลาฮิ ลิลลาฮิ นะครับออกเสียงลาไม่ต้องออกเสียงหนานะครับออกเสียงบางนะลาไม่ต้องเลนะครับต่อมารออาบารอบบามีชัดดะอ่านซ้ำสองนะบาอีลามบิลไอน์อาอา ไอน์นะตัวไอน์ไอน์อาอา ลามอาลาอันนี้อักษรมีมนะครับมีมอียามีนูนอานารับบินอาลามีนาเมื่ออ่านหยุด นูนตัวสุดท้ายนี้ไม่มีตัวสะกดนะครับต้องจับรวมกับคำว่ามีผลลัพธ์ก็คืออาลามีนนะครับอ่านหน่วง อ่านเต็มเลยนะ อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบินอาลามีน อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบินอาลามีน อายะต่อมา มีอักษรอาลิฟลามรอฮาอันนี้มีม นูน อาลิฟลามรอฮายาแล้วก็มีมนะครับพยางค์สุดท้าย สะกดว่า อาลิฟ อารออัรนะครับ สังเกตดีๆนะ อักษรอาลิฟลาม ถ้าอยู่ต้นคำนะต้นประโยคเนี่ย ถ้ามีอาลิฟลามมาพร้อมกันนะครับอักษรแรกเนี่ยจะต้องใส่สระอาให้กับเขานะครับใส่สระอาจะไปใส่สระอีหรือสระอูไม่ได้นะครับอันนี้เป็นกฎนะครับ วิธีการอ่านก็คือ อาลิฟอารออัรนะครับอ่านข้าม อักษรลามมาเลยนะเพราะว่าตัวรอเนี่ยมีชัดดะดังนั้นตัวรอจึงเป็นตำแหน่งตัวสะกดของอาลิฟนะครับสะกดว่าอาลิฟอารออัร รอมีชัดดะอ่านซ้ำสองรออาฮารอ มีมมีมอามา อัลรอฮ์มา อัลรอฮ์มา อักษรนูนนูนมีสระอีแล้วก็อ่านข้ามอาลิฟข้ามลามมาตกที่รอเลยนะครับรอเป็นตัวสะกดของนูน นะครับอ่านว่านูนอีรอนิร นิรนะครับอ่านให้เต็มคำนะอย่าไปนิดนิดนะนิร รออารอ ฮาอียาฮี มีมอีมี นิรรอฮีมี นิรรอฮีมีเมื่ออ่านหยุดนะครับมีมตัวนี้ก็ไม่มีตัวสะกดเช่นกันคล้ายกับตัวนี้เลยนะครับนูนอ้าหน้าไม่มีตัวสะกดจับรวมกับมีเป็นมีนนี้ก็เช่นกันมีมอีมีไม่มีตัวสะกดเอามีมมารวมกับฮีเป็นฮีมรอฮีมอายะนี้จึงอ่านว่าอัลรอฮ์มานิรรอฮีม อัลรอฮ์มานิรรอฮีม ถ้าเกิดว่า อายะนี้เราอ่านฮีม ยาวเท่านี้นะครับประมาณ3ฮะละกะอายะนี้ก็ต้องอ่านเท่ากันนะอาลามีน รอฮีมนะครับจะไปอ่านเดี๋ยวสั้นเดี๋ยวยาวเดี๋ยวยาวเดี๋ยวสั้นไม่ได้นะครับ ในการอ่านหนึ่งครั้งในซูเราะห์เดียวกันเนี่ย เราจะต้องรักษาความยาวท้ายประโยคให้เท่าๆกันนะครับ การอ่านถึงจะสวยงาม นะครับมาทวนดู3อายะแรก บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมผมอ่านยาวประมาณนี้นะ อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนเท่ากันนะฮีม มีนต่อมา อัลเราะห์มานิรเราะฮีม เท่ากันนะครับ ฮีม มีน ฮีมรักษาความยาวให้พอๆกันนะครับอย่าเดี๋ยวสั้นเดี๋ยวยาวอายะต่อมา มีอักษรมีม ลาม กาฟยาวา มีม อาลิฟลามดาลยานูน นะครับสะกดนะ มีมอามา ลามอีลี กาฟอีกี มาลิกีอ่านมาเต็มคำนะครับมาลิกี ยาอาวาเยา มีมอีอ่านวาซอนอ่านข้ามอาลิฟ อ่านข้ามลามมาตกที่ดาลเลยนะมีมอีดาลมิด ดานอียาดีนูนอีนี่ เยามิดดีนี่ เยามิดดีนี่ ประโยคนี้ก็เช่นกันนะครับนูนไม่มีตัวสะกดเมื่ออ่านหยุดก็ต้องจับรวมกับพยางค์รองสุดท้ายนะจากมิดดีนี่ก็เป็นมิดดีน มิดดีนความยาวของคำว่าดีน ก็ต้องยาวเท่ากับคำว่า ฮีมเท่ากับคำว่ามีน นะครับอ่านว่ามาลิกิยามิดดีน มาลิกิยามิดดีน ประโยคต่อมา อาลิฟอียาอีแต่เมื่อมัดอีและก็มัดอูมีชัดดะนะครับ มัดอีและมัดอูถ้าหากมีชัดดะจะไม่อ่านอีอ่านอูธรรมดาแล้วนะครับจะต้องเกิดการอ่านเน้นเสียงจากอีก็เป็นอีนะครับกัสล้อปากให้กว้างขึ้นอีนะครับแต่อย่าเปลี่ยนฐานเกิดนะฐานเกิดยังคงเป็นอักษรอลิฟอยู่ก็คือคอส่วนล่างนะครับอีอย่าเป็นไอนะครับห้ามไปเปลี่ยนฐานเกิดเป็นตัวไอนะครับไม่ใช่เปลี่ยนฐานเกิดเพียงแค่จากไม่เน้นให้เกิดการเน้น จาก e เป็น e นะครับ อ่านต่อยาอาอลิฟยา อียา นะครับจะไม่อ่านอียาแต่อ่านอียา กาฟนูนอินบาดัลสะกดว่ากาฟอากา นูนอาอินนะ บาอูบู ดานอูดู อียากะนะบูดู อียากะนะบูดู ต่อมา วาว อาลิฟยาอาลิฟกาฟ วาวอาวา อาลิฟอียามีชัดดะเหมือนกับจุดนี้เลยนะครับ อ่านว่าอียาเหมือนกันนะว่าอียากาฟอากาวะอียากาวะอียากา นูนซีนตาอินยานูน นะครับดูอักษรดีๆนะนูนซีนตาอินยานูน สะกดว่านูนอาซีนนัสตาอาตาอินอียาไอ นูนอูนู นัสตะอีนู นัสตะอีนู เมื่ออ่านหยุดพยางค์สุดท้ายนี้ไม่มีตัวสะกดนะก็ต้องจับรวมกับรองสุดท้าย ก็คือรวมกับไอ จากไอ ก็เป็นไอนนัสตะอีน ผลลัพธ์ของอายะนี้ก็คือ อียากะนะบุดูวะอียากะนัสตะอีน อียากะนะบุดูวะอียากะนัสตะอีน อายะต่อมา มีอักษรอาลิฟฮาอันนี้ฮาใหญ่นะครับฮาคอส่วนล่างอาลิฟฮาดัล นูน อาลิฟ อาลิฟลามซอดรออาลิฟตอ อาลิฟลามมีมซีนตากอฟยามีม สะกดว่าอาลิฟอีฮาอี ดานอีดีนูนอาสะกดวอซอดมาที่ซอดเลยนะข้ามอักษรนี้อักษรนี้มาตกที่นี่เลยนะครับ นูนอาซอดนัส ซอดอีซี รออาอาลิฟรอ นะครับอ่านว่าอิดีนัสซีรอ อิดีนัสซีรอ ตออา ลามตอล มีมอูซีนมุสตาอาตากอบอียากีมีมอามา ตอลมุสตะกีมา ตอลมุสตะกีมา อายะนี้ก็เช่นกันนะครับอักษรนี้อักษรมีม ไม่มีตัวสะกด เมื่ออ่านหยุดก็ต้องจับรวมกับกี ผลลัพธ์คือ ตะกีมจากกีอ่านแค่นี้ก็ปรับมาเป็นหน่วงนะกีม มุสตะกีมตัวกอบนะครับกอบฐานเกิดอยู่ที่โคนลิ้นนะครับต้องยกโคนลิ้นขึ้นด้วยนะครับผลลัพธ์ของอายะนี้ก็คือ อิดีนัสซิรอตัลมุสตะกีม นะครับตัวฮานะฮามาจากคอส่วนล่างอย่าลืมกระแทกลมนะครับมีลมหนึ่งลูกมาจากคอส่วนล่างอี นะครับเป็นอักษรพ่นลมแต่ฐานเกิดที่คอส่วนล่างนะครับ อ่านว่าอิดีนัสซิรอตัลมุสตะกีม อิดีนัสซิรอตัลมุสตะกีม อายะต่อมา ซอด รออาลิฟตออาลิฟลามซานยานูนอาลิฟนูนไอน์มีมจา ไอน์ลามยาฮามีมพักแค่นี้ก่อนนะครับ สะกดว่าซอดอีซีนะครับอักษรซอดนะฐานเกิดคือลิ้นปลายลิ้นกดที่โคนฟันล่างนะครับลมผ่านกระพุ้งแก้มนะซีซอดอีซีรออาอาลิฟรอตออาลาม ตอล ลามอาลารานอียาซีนูนอานา ซิรอตอลละซีนาตัวตอนะครับตัวตอไม่ใช่ตอเต่านะเป็นตอเต่า ซิรอตอลละซีนา ต่อมาอาลิฟอานูนอันอันนะครับไม่ใช่อันนะอัน ไอน์อามีมอัม จาอาจาอันอัมจาจุดนี้นะจุดนี้ ฐานเกิดต่างกันอาลิฟเกิดที่คอส่วนล่างหรือไอน์เกิดที่คอส่วนกลางอันอัมจา อันอัมจา ไอน์อาอาลามอายาไลฮาอีมิมฮิมอะลัยฮิมต้องเกิดความลำบากนะครับพูดตัวไอน์อะลัยฮิม ซิรอตัลลซีนะอันอัมตะอะลัยฮิม ซิรอตัลลซีนะอันอัมตะอะลัยฮิม ต่อมาอักษรไก ยา รอ แล้วก็อลิฟลามมีมไกดอดวาวบา ไอน์ลามยาฮามีม วาว ลามอลิฟลามอลิฟดอดอลิฟลามยานูน นะครับสะกดว่าไกอายาไก รออีอ่านวอซอนมาที่นี่เลยนะครับ รออีลามริล รินนะครับกระดกลิ้นด้วยนะตัวรอ มีมอารอยมักไม่ใช่มักหรือมักนะต้องมักตัวรอยเป็นฐานเกิดที่คอส่วนบนนะครับจะต้องจบที่คอส่วนบนมักดอทอูวาดูดูนะครับไม่ใช่ดูดูนะเป็นดอเด็กที่ต้องเกิดการอัดลมนะครับลิ้นกดที่โคนฟันบนกดแน่นนะดอทดอทนะครับดอทอูวาดูบาอีบี กอยริลมักดูบี กอยริลมักดูบี ต่อมาไอน์อาอาลามอายาไลฮาอีมิมฮิมอะลัยฮิม กอยริลมักดูบิอะลัยฮิม วาอาว่า อันนี้อ่านลามนะครับไม่ได้อ่านอลิฟนะลามอาอ่านวอซอมที่ดอทเลยลามอาดอทลับ ว่าลับ อักษรดอทเป็นอักษรปิดลมนะครับเมื่อพูดคำว่าลับต้องเกิดการปิดลมชั่วขณะนะ นิดนึง ว่าลับดอทอาอลิฟดอ นะครับดอทอาอลิฟดอ ตำแหน่งนี้เรียกว่าตำแหน่งลาซิมแคลิมีมุซักกอนนะครับนิยามของกฎนี้ก็คือมัตตอบีอีไปเจอกับชัดดะนะครับจะเกิดฮุกกลมนี้ขึ้นนะครับ มัตตอบีอีก็คือดอทอาอลิฟดอตัวนี้นะ เมื่อไปเจอกับชัดดะ จะปรับจากดอไปเป็น6ฮอลกัดก็เป็นดออ่านลากยาว6ฮอลกัดเลยนะ ผลลัพธ์จะเป็นว่าแล้วดอ นะครับเมื่อเก็บครบ6ฮอลกัดแล้ว เราจะเกิดการเน้นที่ชัดดะก่อนที่อักษรเนี่ยจะเกิดนะ เราต้องเน้นลามก่อนที่ลามจะเกิด ลามอียาลีนูนอานา วะลัดดอ ล นะครับต้องเกิดการเน้นที่อักษรลามก่อนที่ลามจะเกิดนะครับจะไม่เกิดแบบหลวมๆต้องเกิดแบบเน้นๆว่าละดอลีนาเมื่ออ่านหยุด นูนตัวนี้ไม่มีตัวสะกดเช่นกันก็ต้องจับรวมกับพยางค์สุดท้ายนะครับ จากลีน่าก็เป็นลีนความยาวก็ยาวเท่ากับอายะก่อนหน้านี้นะครับ อย่างเช่นพยางค์นี้นัสตะอีน มุสตะกีมอันนี้ก็เป็นลีนยาวเท่าๆกันนะครับผลลัพธ์ของจุดนี้นะครับอีกครั้งหนึ่ง ว่าละดอ ลีนอย่าลืมที่จะเน้นอักษรตำแหน่งชัดดะด้วยนะครับ สำหรับลาซิมกาลิมีมุซักกอนนะครับผลลัพธ์ของซูเราะห์นี้นะครับเดี๋ยวเรามาอ่านกันนะครับ อ่านแบบธรรมดาธรรมดาก่อนนะอินชาอัลลอฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน อัลเราะห์มานิรเราะฮีม อัลเราะห์มานิรเราะฮีม มาลิกยามิดดีน มาลิกยามิดดีน إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
การแนะนำการอ่านในครั้งนี้หากมีความผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.